ออกมาเดินข้างนอกจ้านี่ทะเลสาบ นู่นโรงแรมอยู่ตรงนู้น สวยมากเลยกันเนี่ย น้ำใสๆจ้ะ เนี่ยคนเขาก็เดินรอบเนี่ยฉันเดินมาจากโรงแรมเดินอ้อมเนี่ย มันจะมีทางเดินให้เดินเห็นไหมคนก็เดินนะจ๊ะ นี่กำลังจะเดินกลับ สวยงามมาก หน้าหนาวก็มา2-3 เดือนที่แล้วอะหิมะ ตรงนี้จะเป็นหิมะหมดเลย ก็เลย บอกสามีว่ามาช่วงหน้าร้อนเด้อว่ะนี่ก็ยังไม่ร้อนดีแล้วจ้ะลมพัดก็ยังเย็นอยู่ นักท่องเที่ยวหลายๆกันเนี่ย
Et puis j'avais organisé chez moi, on était toute la famille était là et tout. Et puis j'ai appris
Le hotel. Avant le Covid. Maintenant, ça ouvert aussi.
Mm.
Open.
I think you can rent a
อือหือ
hat.
นี่ไง You read เสียงเป็ดหน่อย บีบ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 
Bonjour.
บีบบีบบีบโอ้ เอ๊ะ
To buy.
อ่า โอ้
Yes.
We have to be big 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 lotto อยู่ติดถนนเลยจ้ะ สวะ <laughs> น้ำสีงามงามจ้ะดูสีน้ำ คนเขาก็ลงว่าย น่ะฝั่งตรงนู้นน่ะเขาลงว่าย มันก็ยังเย็นตอนนี้มันยังเย็นอยู่จ้ะ แต่มันยังไม่หมดหนา ไอ้นี่เนาะ หนาสปริง เริ่มเข้าหน้า summer นี่เริ่มเข้า summer. When is summer coming? What day? 25?
20.
วันที่ชัวโอเค วันที่21จ้ะ ก็จะเป็น summer ดูดอกไม้สวิตเขาจะชอบปลูกดอกไม้ตามถนนหนทางมันสวยงามเนาะ <laughs> ลมแบบเนี้ยจะมันเย็นเย็นแดดออกก็จริงแต่ก็เย็น ข้างล่าง33องศาขึ้นมาข้างบนนี่ลดลงเรื่อยลงเรื่อยลงเรื่อยเลย
And then
อุ้ย What the name? Go Pico. Okay. Go Pico. Go Pico. Beaucoup de vent. ต่างชาติฝรั่งก็มานอนอาบแดด ก็นี่นักท่องเที่ยวมาหลายๆด้วยจ้ะ จะมีอยู่แค่นี้แหละ Champex Lac ชื่อ Champex Lac Lac หมายถึงทะเลสาบเนาะ
Here you can rent small boat.
ฮะ
You can rent small boat.
No, I
Go.